ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอิสเวกเกมเมอร์กันแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองโอเค
Another head hangs slowly, child is slowly taken.
วันนี้ที่ผมจะมาโปรโมทครับ เซิร์ฟ
And the violence calls up silence.
โอเคและไม่ได้มาโปรโมทหรอกเพิ่มเฉยๆ เพิ่ม
Who are we mistaken?
พูดมากอะไรแหละ โอเคเรามาทำ
But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting
ไม่มี ขอ
with their tanks and their bombs and their bombs and their guns.
ไม่เอา
In your head,
เดี๋ยว
they are crying.
ตอนนี้ก็เป็น
It's in your head,
8:45 แล้วก็เป็นคน
in your head.
45 ก็
Zombie, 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 yeah, yeah, what's in your head?
นาฬิกาปลอมนะครับนาฬิกาจริงมัน โอเค
In your head, zombie, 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 yeah, yeah, yeah.
นาฬิกาปลอม เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยนี่เซิร์ฟเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้มันเปลี่ยนแล้วนี่หวะ แหมผมเพิ่งรู้เนี่ยเราโปรโมทแม่งเลย เราจะ
Another mother breaking,
มาโปรโมทนี้ดีกว่านะครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลย
heart is taking over.
ว้าวด่านใหม่ท่านผู้ชม นี่ด่านใหม่ ดิ
When the violence causes silence, we must be
ใครวะ โอ้ ไอ้ด่านนี
mistaken.
้
It's the same old theme since 1916.
โอ้มันเป็นด่านไง เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไป
In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns.
นี่
In your head,
อินเซนโอ้
they are dying. It's in your head, in your head.
ด่านนี้ ใครวะ สวัสดีใครวะ
Zombie, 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 yeah, yeah, what's in your head?
เอาละวันนี้ก็มาเริ่มเลยโจ้ ใครมาดูคลิปของโจ้อย่าลืม
In your head, zombie, zombie,
กดไลค์แล้วก็ Subscribe
zombie, yeah, yeah. In your head, in your head, zombie, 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 yeah, yeah, what's in your head?
แนะนำนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสอง
In your head, zombie, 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 yeah, yeah, yeah.
มันภาคใครวะ เฮ้ย แม่ง นี่หน่อย ก็ไม่ได้ดาบไม่ได้คือเดิมแหละ แล้วก็ ไม่มีเปลี่ยนแปลงละ มันเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลง กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย ไอ้นั่นแม่งขึ้นกันไม่ได้เลยท่านผู้ชม แป๊บแป๊บ ตั้งไปก่อนปุ้ง เอาเป็นว่าเพื่อนด่านใหม่ด่านนี้เลย โอเคครับออกมาจาก มาตรงซ้าย งานแม่งบักเลย โอ้ สุดยอดอะ ชีวิตจริงไม่เข้าไม่เข้า ก็ซื้อไปดีไหมเนี่ย โอ้ murder เต็มมาไม่มี murder นี่เต็มอะโอ้โหนี่เอ็กวอลไม่เล่นนะ เอ็กวอลนี่ผมถึงกับว่ามาแรงอร่อยเลยอะ ตรงนั้นมีอะไรไม่เก็บเลยโอ้โหบ้านเลยอะพี่ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนโอเคไม่ต้องรอแล้วไม่รอเข้าแม่งเลย โอเค ก็ได้ทำการเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็ได้ใส่แพ็กด้วยนะ อุ้ย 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 detective ครับท่านผู้ชม เอา วางแค่นี้เหรอ ได้สิวัดเด็กวัดฟ้า โอ้โหเฟลเก็บเร็วเก็บเร็วพวก โอ้โห โอ้โห ไอ้ชิบหายเดี๋ยวมันเข้าเลย ไม่เป็นไร เอาแม่งเล่นน้อยเว้ย อยากเป็น water จังเนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมอยากเป็น water ใช่ไหม กูเข้ามาทำไม โอ้โหไปยาวที่นี้ยาวไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวมาก โอเคก็ อยากให้คุณเรียนมันก็รอชาติหน้านะแต่จะไปตั้งตัวได้ เอโปโอเคเข้ามาแล้วข้อคนที่สี่นะท่านผู้ชม อ่ะ เฮ้ย จบไหมดื้อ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 โอ้ยเจ็บ โอ้โห10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โป๊ะโอ้โห innocent เนาะ อยากเป็น murder มีปัญหากูไหมอยากเป็น murder มีปัญหาไหม เนี่ยไม่ได้เป็น murder สักทีเลย ตั้งแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยหลังขาวตั้งแต่เนี่ยผมไม่เคยเป็น murder เลย อ่ะก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน 1.0.6 โอ้โห โอ้ยเสื้อขาวเอ้ย มาถึงก็ฆ่าเลยเหรอเหมือนไม่มีโอกาสที่ได้ ฝากไปกดติดตามคุณ TheMgame ด้วยนะ เขาเป็นช่องที่มีสาระดีมีสาระมาก เดี๋ยวรอคนเข้ามาเข้ามาละ เข้ามาอีกดิว่าเฮ้ย 1 2 4 5 5คนเองโอ้บลมแบ โอ้โหมันโนเซไม่ได้เป็นโมเดลสักทีอ่ะไม่ได้จะเก่งแน่ เก่งเป็นแน่นอน เฮ้ย โอ้โห โอ้ยไม่ไหนไม่น่าเลยเรา ไม่ยิงวะ ฉันมาตั้งนาน YouTube หน้าเขาได้วอเตอร์เต็มเลย แปลกเลย ส่วนใหญ่วอเตอร์ ดูดิโอ้โห บางคนนี้ โอ้โหได้ระดับโคตร โคตรเจ๋ง ติดตามเลย นี่ ทำอะไร นี่สำหรับ VP กดแล้วมันก็จะสุ่มได้ ว่ามันจะเป็น murder หรือว่าอะไร ฮิโนเซ ฮิโนเซ กดน้ำโป๊ะแป๊บ เอีย กระโดดลงมาจากที่นี้ ให้ดูมั้ย จะฆ่ามึง จะฆ่ามึงแล้วกูก็โดดลงมา เอ้ย จะฟาร์ม โอเค เอาเราคอมห้าก่อน โอ้ฆ่าแล้วเว้ยไอ้ขาวเป็นไอ้ขาวเป็น ไอ้ขาวเป็น ทำไมตัวเล็กวะ ตัวเล็ก ไอ้ขาวเป็น แหม ไม่มีปัญญาจะกินอะไรแล้วเนี่ย เราเพชรดอก โอ้ย ไหลข่าวเป็นโอ้ตาย มีแต่คนจะเจริญ ผมผัก ผมแพ็คนะ ไม่ใช่คนนี้ค่ะไม่ เองหัวเขียวอ่ะเอง เป็นรูปปากเป็นรูปปาก กูข้าวรวยใช่ไหม จะตายไหมนะเพชรเมื่อไรจะดอกไว้เลย What the fuck? What the fuck dude? เฮ้ย ยังวะ อ๋อแล้วก็ตัวเล็กเหรอ สุดยอดโอ้ ตัวเล็กก็ดีดีฮะ ทั้งแบบนี้ตัวมันจะเล็กเหรอ แปลกเว้ย ชนะดีจริง ก็ต้องขอ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วใครมาดูไอแอปใครก็อย่าลืมโปรโมท ช่องและอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ ผมนะ เพราะผมชอบ อะไรใน Minecraft ในเซิร์ฟอยากเป็นเราโอเค บ๊ายบายครับ ใครมาดูนะ